มื้อนี้ผมได้มีโอกาสได้มาทางริมโขงกันต่อครับมื้อนี้ ผมมีภาพไปถ่ายบรรยากาศริมโขงครับผมเห็นบรรยากาศมื้อนั้นรอบนั้นผมมาครับ รอบแรกครับเถาะ งามขนาดครับแต่ผมมารอบแรกผมเมียคำมาต่อครับตอนนั้นผมไล่สดมันเถาะผมบ่ได้ถ่ายวิดีโอมันต่อครับ มื้อนี้ผมมีภาพไปชมบรรยากาศครับริมโขงครับโอ้เสียดายขนาดครับรอบนั้นมาต่อมันหนาหนาวครับหนาหนาวเลยครับหนาวบักโอ้ทั้งหนาวทั้งลมแล้วไปครับ เดี๋ยวผมพาไปชมบรรยากาศครับมื้อนี้ว่ามันสิงามส่ำใดมันต่อครับ ไปครับผมเลยครับกับไอ้ทิดคมนี่แหละครับเฮา แต่อย่าลืมไปกด Subscribe ก็กดติดตามให้ผมได้แหละครับ <laughs> เดี๋ยวผมพาไปเลยครับข้างหน้าเฮานี่แหละครับนี่แหละเรามีถ่ายไปเบื้องเลยครับข้างหน้าเฮานี่ก็ให้แล่นจนว่าสุดแม่น้ำโขงเลยครับพญานาค สามตน อ๋อครับสร้างแม่น้ำคนละสายมันต่อครับแข่งกันมาต่อ เอ้ยบ่ได้ดอกเดี๋ยวบ่ทันได้วอดอกครับผมปิดไปก่อนครับนี่ข้างหน้านะครับแม่น้ำโขงครับ นี่แหละครับห้องหอดแล้วแม่น้ำโขง ไปครับผมมีภาพไปรอบบรรยากาศริมโขงกันเถอะ ไปเลยครับห้อง เวลา3 โมงแล้วครับห้องมีหอดบาง5 โมงพอดีนะครับ5 โมง 6 โมงไป นี่ครับสุดเขตประเทศไทยครับเห็นป่ะเนี่ย นี่พญานาคครับเดี๋ยวผมพาลงไปนี่แล้วครับ มาครับผมมีภาพไปเบิ้งมาเถอะ สุดเขตประเทศไทยเป็นไงมันเถอะก็บรรยากาศแต่ห่อนเทเด้ครับ <laughs> เปียกเบิดระบบหอดเฮียนแม่ก็ว่าย่อยส่งอีกก็แล้วครับ <laughs> พาไปชมบรรยากาศมาต่อครับไม่เป็นในแม่น้ำโขงมาต่อ นี่เป็นแก้งเป็นนั่นดอกครับ เดี๋ยวผมไปเบิ้งครับนี่เป็นจังไดดอกครับ โอ้ประเทศลาวมีฟังทางผลแล้วครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ้งครับ ไปเลยครับ นี่ครับ เอ๊ะเข้าประตูนี่แล้ว <laughs> ประตูนี่แล้วครับ เอ๊ะมีพญานาคครับมาเลย ครับพญานาคมันต่อ ขี่หางนี่นะครับนี่ขี่หางหมอฮอกนี่ครับหมอฮอกเขามันต่อ ไอ้ครับพญานาคเข้ามันต่อ แม่โอ้ยางเลาะมาเรื่อยเลยครับ <laughs> เอ๊ะ เอาเขามาพิทางมาต่อครับ นี่ครับ ดอนตาลเมืองสามธรรมลำน้ำโขงครับเดี๋ยวผมพาไปอ่านครับ นี่ครับพญานาคครับ แม่น้ำโขงอีหลีเด้ครับใบตัวได้นี่มันเถอะอันนี้แม่น้ำ นี่ครับพญานาคสองตนครับ นี่ครับ สุดเขตประเทศไทยครับนี่ ซูมให้เบิ่งเลยครับ สุดเขตประเทศไทย ที่ดอนตาลครับที่ จังหวัดมุกดาหารครับ โอ้บรรยากาศนี่เย็นดีเลยครับบรรยากาศมันเถอะครับโคตรเย็นนะครับ มันก็สิมีลมพัดมาแผ่วๆมันเถอะครับ โอ้หินผากิ่งครับ <laughs> หินผากิ่งมันเถอะ มันสิมีลมพัดแผ่วๆมามันเถอะครับมันบ่มาเป็นหัวใหญ่มันเถอะครับ พญานาคเขาเรียกใส่แทนคำว่าตนครับ พญานาคหนึ่งตนครับว่าครับ ผมอยากมาแต่โดดแล้วครับยามขึ้นงามกว่านี้มันเถอะครับ ยามขึ้นนี่โอ้สุดยอดครับ โอ้โหตื่นผมตื่นพระพุทธรูปองค์นี้แหละครับเตะมึงได้ครับ นี่เขาหันกันไปปุ๊บเสียนพระพุทธรูปเยืนป่ะครับนั่นนั่นละผมหันกันไปแวบตกใจวัดทาขัวมาเด ตกใจครับ <laughs> หลอนไปเลยครับ บรรยากาศก็ดีครับ สุดเขตแดนประเทศไทยครับ นี่ครับพญานาคสองตนครับ ที่ปกปักรักษาอยู่แล้วนี่แหละครับมันดอนตาลนี่แล้วครับ ไปเลยครับเฮ้าวันนี้ นี่เขาได้แล้วครับ <laughs> สิ่งที่อยากได้มันเถอะครับนี่ครับ พญานาคสองตนนี่แหละครับเฮ้า ไปเลยครับ ใหญ่หลีครับ นี่แหละครับเมืองพญานาคมันเถอะครับ เมืองพญานาคครับ พญานาคตัวสีเขียวนี่ ผมหูจักว่าเป็นชื่อหยังครับ พญานาคตัวนี้กับผมหูจักว่าชื่อหยังครับผมไปอ่านก่อนครับ <laughs> ครับขึ้นมาเลยครับไหนล่ะครับ ไว้นี่ครับปูนหางกับพุนแล้วครับ ประตูห้องเขามาหันครับพุนหางครับ ปูนหางมันเถอะ นี่ครับนี่กับหัวนี่ครับโอ้โคตรงามเลยครับ ปูนหางประตูห้องเขามาหันครับ ไปครับห้องปุ๊บหลอดพญานาคจะไปนี่พญานาค บรรยากาศก็มีประมาณนี้แหละครับมันเถอะ ไปถามมาชมวิวครับ นี่ครับ ดอนตาล เมืองสามธรรมลำน้ำโขงครับนี่ แหละครับที่เด็ดเท่า <laughs> นี่แหละครับผมอยากมายามแลงนะงามครับ ยามแลงนี่งามครับมันเถอะครับมันจะมีไฟมันเถอะครับ นี่มีสวนอันนี้ก็สิเป็นสวนหย่อมมันเถอะครับสวนหย่อมก็สิมีแบบ พระพุทธรูป พระพุทธองค์อุดมทรัพย์ครับมันเถอะ นี่ครับนี่พระพุทธองค์อุดมทรัพย์ครับ นี่ใช่ปะ นี่ครับผม โอ้มือสั่นแท้ หอบไปเลยเฮานี่ ถ้าหอบออกไปนี้สั่นอยู่เด้ครับ ไม่กันสั่นนี่หยังสั่นกันสั่นควายแล้วผมว่านี่ นี่ครับ โอ้แต่ละองค์นี่สิมีชื่อครับก็เถาะ องค์นั่น พุทธองค์เจริญสุขครับผมพูนองค์นางอยู่ศาลาผมครับ นี่ครับพุทธองค์เจริญสุขครับ นี่ พุทธองค์เจริญทรัพย์โออุดมทรัพย์ครับนี่ องค์นี้ครับนี่ นี่นะครับองค์นี้แล้วเถอะ นี่คือสันแท้มือนี่ได้ครับ นี่ครับ เปียกเบิดแล้วครับโม่แมนตัวนี้นี่องค์นี้ครับนี่เถอะ <laughs> ผิดองค์ครับอันนี้ พุทธโอ้อันนี้ เจ้าแผ่นดินครับ นี่ครับองค์นี้ พุทธองค์เอียงวะ นี่ซุ่มไก่พุทธนี่ พุทธองค์ นว กุล การจนะพาดครับ โอ้เกือบอ่านบ่รอดครับ <laughs> สิแหละครับเรียนมด ไก่แหลกออกสิแหละครับผมเรียนไก่แหลกออกมาเถอะ <laughs> นี่แหละครับผมตื่นหลวงพ่อองค์นี่แหละครับว่างั้น <laughs> ผ้าผมมีผ้าไปครับนี่โอ้งามอีหลีครับ นี่ครับเอาอีกมุมนี้กันนะครับ นี่ครับ มุมนี้ครับแต่มุมนี้มันย้อนแสงครับแต่มันงามอีหลีครับนี่หันลงไปทางแม่น้ำโขงครับมันเถอะครับ นี่ครับ งามอีหลี โอ้มาหาเมียทางนี้บ่ โอ้ผู้ใดเบิ่ง วิดีโอ รอบนี้นี่ โอ้ผู้ใดอยู่ทางมุกดาหารนี่แต่ คนไทยเจ้าของช่องโสดอยู่เด้อครับเจ้าของช่องมาเถอะ <laughs> นี่นะครับ เดี๋ยวผมพาไป ฟังทาง หนึ่งครับทางจิมันบ่ยอดแสงครับผมก็ลอดพญานาคไปเก้าเด็ดนะครับ โอ้ลูกแก้วลูกใหญ่เลยครับโอ้ครับแหมลูกใหญ่เลยครับ โอ้ ให้ลูกเมียบ้านในเปียงเนาะแก้วนี่ <laughs> ครับผมมาหลอดอีกโตนึงครับ นี่ครับหนึ่งต้นรอดมาอีกหนึ่งต้นครับ นี่ครับผมหลอดมา ทางนี้บรรยากาศมันสีได้กว่าครับทางนี้มันสี มองเห็นคือสวนหย่อมครับ แต่สิมีประมาณนี้แหละครับสวนหย่อมตรงนี้มันเถอะครับนี่เป็นจุดชมวิว นี่เป็นแก๊งนะครับ โอ้ยครับฟังผลประเทศลาว <laughs> เขาเจ้าเฮ็ด ประมงครับเฮ็ดเลี้ยงปลาบ่ครับ แก้งมันตัว เนี่ยครับเขาเจ้าเอิ้นว่าแก้งแม่น้ำโขงมันเถอะ นี่ครับแก้งแม่น้ำโขงครับ ทางพุ่นก็สิโอ้นี่เป็นบรรจันทร์ครับในเป็นหมองดูดทรายครับ โอ้ประเทศลาวครับ สุดแล้วครับ <laughs> ซุ่มได้ซ้ำนี่แล้วมันเถอะ ครับบรรยากาศ ภูมิประเทศครับ นี่แม่น้ำโขงเถอะ เด็กหน่อยก็หลายอย่างดอกครับ โอ้ยเจ้าหาอยู่หากินกันล่ะครับ หาปลาครับ นี่แหละครับ โอ้ คันได้สุดเขตประเทศไทยทั้งพี่งามเลยครับนี่ครับ แต่ว่ามันบ่เห็นอีกตัวนั้นครับ นี่ครับ สุดเขตแดนประเทศไทยครับสุดเขตประเทศไทยครับที่ดอนตาลนี่แหละครับ นี่นะครับงามบ่ครับนี่แหละครับหมองผมโฟกัสเร็วเถอะ เดี๋ยวผมอยากมาเถอะเฮ้ยมือหน้าผมมาคำครับ ส่วนผมมาหอดมันเถอะโอ้เรือครับกระเจ้ามา ครับ นี่ครับกระเจ้ามาหาปลามันเถอะครับ เจ้าหาปลาแม่น้ำโขงมันเถอะ โอ้ก็อยากมีเมียทางนี้ดอกครับเฮาบ่ได้พอเกียเนาะครับ เฮาบ่ได้พอเฮามาพอสิเฮาก็อยากอยู่ครับบรรยากาศมันดีครับ บรรยากาศมันดีมันเถอะโอ้หาเมียทางนี้บ่ครับโอ้ผู้ใดเบิ่งวิดีโอนี่ สาวทางมุกดาหารนี่โอ้เจ้าของช่องโสดอยู่ได้ครับ <laughs> นี่นะครับ โอ้ผมมักตรงนี้แหละครับนี่แหละมุมที่ผมโฟกัสเลยครับผมมักที่สุดเลยครับมุมนี้ต่อ นี่ครับมาโอ้พญานาคตนนี้สีงามขนาดเลยครับนี่ ครับสีนี่งามขนาดเลยพญานาคตัวนี้มันต่อครับ ตัวต้นนั้นนี่นาเก่งขามครับสีดำครับ ดำเข้มๆครับดำดำทะมึนครับ นาเก่งขามขนาดครับนั่นต้นนั้นครับ สีมันเลยครับนั่นสีดำครับ แผงสีแดงครับโอ้ นาเก่งขามครับ นี่ครับ สุดเขตประเทศไทยที่ดอนตาลนี่ครับเดี๋ยวผมซูมมาอีกก่อน คือโบ้นไปครับได้ต้นเดียวครับคันจังสีได้สองอยู่ครับนี่ นี่แหละครับ นี่นะครับบรรยากาศวันนี้มันต่อครับเพื่อ ผมพาเบิ้งครับรอบหน้าผมไปไสเดี๋ยวผมพาเบิ้งครับ รอบหน้าต่อครับ เจ้าผมสิได้ไปไสแล้วครับ เขาได้ไปมองไม้ไปเรื่อยครับปุ๊บไปอีกดีครับ ผมพาเบิ้งนั่นเบิ้งนี่ไปเรื่อยแล้วครับ นี่ครับ วัง พญานาคครับนี่ วังพญานาคครับ นี่ครับ ส่วนสมสายไงคันกลางไว้มันต่อครับ นะครับเดี๋ยวผมผ้าแปลงมาท่า ขอเลยครับ <laughs> นี่โฟกัสเลยเฮานี่แหละครับ นี่ครับหางผีครับผีละหางปู แล้วผมจะปิด พูดแล้วครับผมจะปิด ไล่ละหางพูดแล้วครับ ไปหาหัวเลยมันต่อนี่พญานาคตัวนี้โอ้หนาเป็นหนาเก่งขามครับนี่ ตัวสีดำนี่ครับ ผมย่านตัวนี้ครับนี่ ตัวสีดำนี่ครับ แต่ย่านครับ หนาเก่งกลัวมันต่อครับหนาเก่งขามมันต่อ แต่ตัวนี้นี่ เป็นมีอำนาจครับมีอำนาจ มันเถาะตัวนี้มันเถาะครับสีมันเถาะ เดี๋ยวผมพา แค่เบิ่งหนวดครับสีเป็นยานนวลครับ ต่างกันเลย ตัวนี้ก็สิ โอ้เหลี่ยมตาแท้ครับ โอ้แม่นตามอยู่ใส่ว่า มันตาใส่กันหน้าครับ <laughs> เหลี่ยมตาเนาะเองไหนสั่นครับ นี่ครับ ใส่แว่นตาก่อนได้ครับห้อง แหมที่เด็ดครับป่าเลย เอาถ่ายรูปขึ้นหน้าโป๊กได้ครับป่าเลย <laughs> นี่แหละครับ ที่เด็ดซื้อนี่ครับนี่ครับ นี่ครับ แต่ทางนี้เห็นต้นเดียวครับ ขันเราอยู่ซื่อนี่เขาสิเห็นสองต้นครับแต่ไม่ที่ย้อนแสงบ่ครับนี่ ผมมักพญานาค ต้นที่เป็นสี เขียวๆครับตัวต้นสีดำนี่น่ากลัวครับ สำหรับความรู้สึกผมมันเถอะ น่ากลัวครับต้นสีดำนี่ครับนี่ครับ นี่นะครับ อมหอนแดดได้ครับ ครับประมาณนี้แล้วมันเถอะ นี่ครับบรรยากาศทั้งเบิดมันเถอะ อากาศริมโขงครับ การริมโขงไปทิดคมเลยมันเถอะทิดคมชาแนลครับ น่าดี พญานาคครับสองตนครับสุดเขตประเทศไทยที่ดอนตาลครับมื้อนี้มันเถอะกับทิดคมนะครับทิดคมชาแนลครับมื้อนี้มันเถอะ นี่ครับเข้ามาอยู่ตรง วังพญานาคครับ นี่ครับ เข้าไปทิดคมครับ เริ่มสิค่ำได้ครับเฮากับเมียบ้านครับเฮาต้องกลับบ้านครับบ้านเฮาบ่ได้อยู่นี่มันเถอะครับ เอามาชมบรรยากาศบ้านเพิ่นซื้อครับคันได้เมียท่านนี่ก็สิดีดอกครับ <laughs> นี่แหละครับ บ้านเพิ่นมันเถอะ เบิ่งหน้าผมไปนำแน่ล่ะครับ ครับเขตบ้านเพิ่นมันเถอะครับ ผมโฟกัสเอาอยู่นะครับพญานาคสองตนนี่แหละครับ โอ้ให้ยอดวิว ผมนี่ทะลุแบบถล่มทลายไปเลยเด้อครับ โอ้มุมนี้งามครับเดี๋ยวผมถ่ายรูปเอาอยู่มุมนี้อยู่ครับนี่ ดอนตาลบ้านเฮาครับนี่ <laughs> ดอนตาลบ้านเฮาครับ ผมลืมเห็นหมู่นี้ครับ นี่ครับดอนตาลบ้านเฮาครับ นี่ครับ ดอนตาลบ้านเฮาแต่บอนบ้านเฮาครับบ้านเฮาอยู่สารคามครับ <laughs> บ้านเฮาอยู่สารคามครับอันนี้บ้านเพิ่นครับอันนี้บ้านพญานาคครับ สุดท้ายเราก็อย่าลืมกด ติดตามกด Subscribe ผมด้วยครับกดติดตามแล้วผมมีผ้าเฮ็ดให้เบิ่งหลายๆเร็วต่อครับอยากเห็นอิหยังมันต่อ เดี๋ยวมีผ้าให้เบิ่งครับพ่อยังแปลกๆผมมีรูปไปถ่ายเบิ่งมันต่อครับ ผมเบิ่งนี่ผิดหวังเลยมันต่อครับ <laughs> จะไปผิดหวังเลยครับหมองได้มันเป็นหมองบรรยากาศกสิพาไปเลาะ ชมไปแล้วครับ หมองได้ก็ย่ำค่ำคืนไปหาอยู่หากินก็ไปถ่ายก็ให้เบิ่งกันว่าล่ะครับ <laughs> แต่บ่ได้ไลฟ์สดละเด้ครับป่าเด้ว่าต่อ ไลฟ์สดบ่ได้ไลฟ์แล้วครับก็สิได้เรียนครับ ไปพ้อใน YouTube พุ่นล่ะครับ อย่าลืมไปกดติดตามให้ผมได้ครับ ช่องไอทิคมครับช่องไอทิคม Channel ครับผมครับไอทิคมนี่แหละครับ เฮากับ ไปเลยครับเมียบ้านเลยครับครับสวัสดีครับผม ยอดแสงครับ